เมยเมยสวัสดีค่ะพวกเรา Maidreamin Thailand ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะมีทุกท่านนะคะที่ได้รู้จักพวกเรากันไปแล้วนะคะ แต่ว่าท่านที่ยังไม่รู้จักพวกเราไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเรามาช่วยกันแนะนำตัวก่อนทีละคนเลยนะเริ่มจากคนแรกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะจีนะจากคุสุคุสุเองค่ะ
เย้จีน่าจัง สวัสดีค่ะ มิวาโกะจากคุสึกุสึเอค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะยูคารีนะคะ maid รีเจนค่ะ
เย้ยูคาริจัง
สวัสดีค่ะยูริค่ะจาก unit Party Maker ค่ะ
เย้ยูริจัง
สวัสดีค่ะฟูกิค่ะจาก Party Maker ค่ะ
เย้ฟูยุกิจัง ค่ะครั้งนี้นะคะพวกเรา Maidreamin Thailand นะคะ ก็ไม่ธีมของ Pride Month นั่นเองค่ะ ทุกท่านนะคะก็จะสังเกตว่าพวกเรานะคะ ได้ใส่สายสะพายสีรุ้งนั่นเองนะคะ และพวกเราก็ได้ตั้งบูธอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะทางซ้ายมือค่ะแต่หากว่าได้สนใจเก็บของที่ระลึกร่วมเป็นความทรงจำก็สามารถมาหาพวกเราที่บูธกันได้นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านที่สงสัยนะคะว่า Maidreamin Thailand คืออะไรนะคะ Maidreamin Thailand นะคะก็คือร้าน maid จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามีตั้งสาขาอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโซนสเตลชั้น สาม นั่นเองค่ะ เย้ ค่ะนะคะเราก็จะมีทั้งอาหาร ขนมหวาน live show และความสนุกอื่นอีกมากมายเลยล่ะค่ะถ้าหากว่าได้สนใจพวกเรามาหาพวกเรากันได้นะคะ ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มความสนุกกัน อยากจะให้ทุกคนช่วยพูดคำว่า Music start ไปพร้อมกันก่อนนะคะ พร้อมนะคะ อ่าสาม สองหนึ่ง Music start.